แต่ละมื้อแต่ละเว็นของแต่ละคนเนี่ย มีทั้งสุขทั้งทุกข์ ปะปนกันไป มีอีกอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้านี่เพิ่นได้ให้ไว้ก็คือ วิธีดับทุกข์ในชีวิตประจำวันของแต่ละมื้อ เพิ่นบอกว่า ให้เฮาตั้งจิตอยู่กับปัจจุบัน หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือกายคตาสติ เวลาเฮามีความทุกข์ บ่ว่าสิเป็นเรื่องอิหยังก็ช่าง จิตเฮาเนี่ยมันมักสิส่งออกอยู่นอกอยู่เสมอ มักสิออกไปหาอารมณ์นั้นๆล่ะ คิดไปต่างๆนานา จิตเฮานี่ บ่ได้ตั้งอยู่กับกายของเฮาก็คือกายคตาสติ สติคือการระลึกได้ พอระลึกได้ ก็กลับมาที่กาย ความทุกข์เฮานี่ก็สิดับไป ถ้าเฮาบ่ตั้งจิตอยู่กับกาย พระองค์เพิ่นตรัสว่า ตาสิฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่บ่น่าพอใจนี่ สิเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูสิฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่บ่น่าฟังนี่ ก็เป็นเสียงที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง จมูก สิฉุดเอาภิกษุไปหา สิ่งที่น่าสูดดม สิ่งที่บ่น่าสูดดมเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ลิ้นกายใจ ก็เช่นเดียวกัน สิฉุดเอาภิกษุนี้ไปหาธรรมารมณ์ที่น่าพอใจ ธรรมารมณ์ที่บ่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ฉะนั้น เฮาจึงรู้สึกมีความสุข ความทุกข์ ย้อนเพราะว่าเฮาปล่อยจิตให้ไหลไปตามกับอารมณ์ บ่ได้ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสตินั่นเอง พระพุทธองค์นี่เพิ่นได้บอกไปว่า กายนี่เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต ให้เธอเอาจิตมาตั้งไว้กับกาย เอาจิตมาตั้งไว้กับกายนั่นเฮ็ดจั่งใดล่ะ คือการรู้ลมหายใจของเฮา เอิ้นว่า อานาปานสตินี่เอง หรือการเอาจิตมารู้อยู่กับการเคลื่อนไหวในอิริยาบถของกาย พระองค์ได้ตรัสว่า การก้าวไป การถอยกลับ การเหลียวแลเบิ่ง การคู่แขนเหยียดแขน การหยิบบาตรจีวรสังฆติ การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การอุจจาระ การปัสสาวะ การมาการไป การพูด การนิ่ง การหลับ การตื่น ทุกการเคลื่อนไหว ทุกกิริยาบถนั้น มีการรู้ตัว ให้รู้จัก มีการรู้ตัวรอบคอบหมด นี่เขาเอิ้นว่ากายคตาสติ เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะคือการรู้ตัว หรือการตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติด้วยจิตอธิษฐานการงาน เป็นอนุสติที่เตือนไว้ตรัสไว้กับพระอานนท์ว่า ให้เธอนี่มีใจฮู้อยู่กับการงานที่เฮ็ดในปัจจุบัน จิตอธิษฐานการงานที่กล่าวมานี้ เขาก็เอิ้นว่าเป็นกายคตาสติทั้งสิ้น จิตที่ฮู้ลมหายใจ ไหลออกไหลเข้า พระองค์ได้บอกว่า ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายอยู่ในกายประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสติสัมปชัญญะ มีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ แค่เฮาเอาจิตมาฮู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก พระองค์ก็บอกว่า เธอนั้นน่ะกำลังเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เธอกำลังตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เธอกำลังเพียรเผากิเลส เธอกำลังมีสติสัมปชัญญะที่ถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้น แค่เฮาฮู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก แค่เนี้ย ขณะนั้น เฮาได้เพียรเผากิเลส เฮาปฏิบัติตามโอวาทธรรม คำสอนของพระศาสดาแล้ว อย่างที่พระองค์ได้ตรัสกับภิกษุว่า ถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วกาลเพียงรัดนิ้วมือ เอานิ้วมือเฮานี่มารัดแค่เนี่ย งอเข่านิดเดียวเนี่ย เพียงแค่สั้นๆแค่นี้ พระองค์ก็บอกว่า เป็นผู้บ่เหินห่างจากฌาน เฮ็ดตามคำสอนของพระพุทธองค์ ปฏิบัติตามโอวาท บ่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเสียเปล่า สิป่วยกล่าวไปใหญ่ ถึงเมื่อการกระทำเฮ็ดให้มาก ซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งเฮ็ดมากยิ่งดี นี่แค่ขนาดแค่เฮ็ดชั่วลัดนิ้วมือเดียว เอางอเข้ามาเท่านั้น ก็เป็นบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่แล้ว พระพุทธเจ้านี้ พระองค์ได้ทรงสรรเสริญอานาปานสติเป็นอันมาก สรรเสริญกายคตาสติ ตรัสว่ากายคตาสตินี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต ที่พระองค์ได้เปรียบว่า คือยังเต่าหดอวัยวะไว้ในกระดองชั้นใด ภิกษุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดอง คืออารมณ์การภาวนาชั้นนั้น มารคือความตาย มารผู้มีบาปสิเฮ็ดอันตรายเธอบ่ได้ เฮาต้องการเอาชนะความตาย ให้เฮาตั้งจิตอยู่กับกายของเฮา อย่าส่งจิตออกไปหาอารมณ์ต่างๆ การส่งจิตไปหาอารมณ์ต่างๆนั้น เอิ้นว่าเฮาบ่ได้สำรวมอินทรีย์ คือเป็นผู้ประมาท นั่น คำสุดท้ายที่พระองค์ได้ตรัสไว้ก่อนปรินิพพานก็คือ อย่าประมาท เพราะฉะนั้น อิหยังเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความบ่ประมาท พระตถาคตตรัสว่า สำรวมอินทรีย์คือผู้บ่ประมาท สำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ การเอาจิตตั้งไว้ในกาย ก็เอิ้นว่าเฮาสำรวมอินทรีย์แล้ว ถ้าบ่สำรวมอินทรีย์ จิตย่อมเกือกกลัวอยู่ในรูปอันเป็นวิสัยอันสิพึงฮู้ได้ ด้วยจักษุก็คือตาเฮานี่เอง นี่คือธรรมโอวาทของพระพุทธเจ้าได้บอกไว้ เป็นอมตะธรรม อมตะก็คือความบ่ตาย เป็นสื่อที่แทนความวิมุตติ เป็นสื่อที่แทนนิพพานนั่นเอง ลองไปปฏิบัติเบิ่งเด้อ การที่เฮาเอาจิตอยู่กับกายมีผลดีจั่งใด ภาวนาไว้ ระลึกถึงคำของพระพุทธเจ้า นี่คือวิธีพระพุทธองค์ได้บอกเฮาไว้อย่างง่ายดาย สาธุ